อาลัยนักธุรกิจสาวเจ้าของ แคบหมึก ยี่ห้อแรกเสียชีวิตกระทันหันในวัย สามสิบแปด ปี เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา Facebook Snack Queen Mastery ปั้นแบรนด์ขนมหลักล้านได้โพสต์อาลัยยุวดีมีทำนักธุรกิจสาววัย สามสิบแปด ปีเจ้าของผลิตภัณฑ์ แคบหมึก เจ้าแรกของไทยภายใต้แบรนด์ Ocean Boy ว่า ในนามของครอบครัวเพื่อนทีมงาน Snack Business Mastery และผู้ที่รักคุณยุวดีมีธรรม เราขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของบุคคลที่เป็นที่รักยิ่งของเราพี่ยุเป็นผู้หญิงที่มีน้ำใจงามและมีจิตใจดีงามเป็นที่รักของทุกคนที่ได้รู้จักทั้งในฐานะเพื่อนครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน การจากไปของพี่ยุนำมาซึ่งความโศกเศร้าและความคิดถึงอย่างใหญ่หลวงแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการดำเนินชีวิตของพี่ยุผู้ซึ่งมอบความรักและความเมตตาให้กับทุกคนรอบข้างตลอดเวลาเราจะจดจำพี่ยุในทุกๆรอยยิ้มความอบอุ่นและความห่วงใยที่มีให้เราเสมอมา แม้พี่ยุจะจากไปแล้วแต่ความทรงจำดีๆและความประทับใจที่ได้ทิ้งไว้จะยังคงอยู่กับพวกเราตลอดไป ขอให้ดวงวิญญาณของคุณยุวดีมีธรรมไปสู่สุคติและพบกับความสงบสุขนิรันดร์ขอให้ทุกคนร่วมกันระลึกถึงคุณยุวดีมีธรรมในทุกๆวันและส่งความรักและความคิดถึงให้คุณยุในสวรรค์ขอให้ดวงวิญญาณของคุณยุไปสู่สุคติและพบกับความสงบสุขชั่วนิรันดร์ ทั้งนี้ยุวดีมีธรรมเจ้าของแบรนด์แคบหมึกชื่อโอเชียนบอยเริ่มต้นจากการเป็นเซลล์ขายสินค้ามา สี่ถึงห้า ปีตลอดระยะเวลาการเป็นพนักงานขายได้รางวัลการทำยอดขายสูงสุดมาโดยตลอด หลังจากนั้นเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดทำให้ผันตัวไปทำงานในสาย marketing ให้กับโชว์รูมรถซูเปอร์คาร์แห่งหนึ่งมองเห็นศักยภาพในตัวเองและมีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเลยนำเงินเก็บจากการทำงานที่ผ่านมามาลงทุนทำธุรกิจของตัวเองกระทั่งประสบความสำเร็จ